วัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินที่ร้าน MENA Tokyo นะคะ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ พิกัดข้างร้านเซ็งลี้ฮ้อนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาถึงก็ไปสั่งเมนูที่เราจะเลือกกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นจุดนั่งรอเด้อ นี่จ้ะ อยากกินไส้ไหนก็เลือกไปเลยจ้า มีทั้งไส้หวานไส้คาวนะ มาเริ่มกันที่ไส้หวานเลยจ้า ดูเธอ ไส้แน่นๆจุกๆ แล้วเขาห่อสวยงามมาก ดูสิ น่าอีสมาก ไส้หวานเราสั่งฝอยทอง ไส้ครีม แล้วก็ใบเตยนะคะ มาต่อที่ไส้คาวกันบ้างนะคะ แฮมชีส แล้วก็ไก่สับโชยุนะคะ แล้วก็พริกเผาหมูหยองนะ ไส้จุกๆแน่นๆไม่แพ้กันเลยเด้อเธอ ดูสิ แทบจะม้วนไม่ได้แล้ว คือโคตรใหญ่เลย ไส้แน่นๆฉ่ำๆ
เย็นไส้จะไม่ค่อยครบค่ะ
ไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ ช่วงนี้มันใหม่อยู่ค่ะคนก็เลยเยอะนิดนึง
พี่เขาบอกแนะนำให้มาเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนเยอะนะ ผมเพิ่งเปิดร้านใหม่นะคะ เพราะว่าไส้มันมาถึงตอนเย็นแล้วมันจะไม่ค่อยครบนะ ใครอยากชิมทุกไส้ให้มาไวๆเด้อ สวยงามทุกอันเลยจ้า นี่จ้ะ มาชิมกันเลยจ้า เธอไส้แรก ไส้ครีม ไส้มันแน่นมากจริงๆ แทบจะทะลักทั้งสองฝั่ง แล้วคือตัวนุ่มมาก แล้วคือแบบกลิ่นหอมมาก เธอดูโคตรฉ่ำเลยอ่ะ อืม อร่อยไม่อร่อยสตางค์รวบไปจะหมดอันละค่ะสาว ฟินเวอร์ ดูสิ อุ้ยฉ่ำๆ มาค่ะ มาดูไส้คาวกันบ้างนะคะ เบคอนชีสนะ คือหอมมากเธอ ดูดิ ตัวแป้งอ่ะคือหอม แล้วคือเครื่องมันแน่นๆจุกๆอะค่ะ เขาทำถึงมากเลยเธอ อร่อยมาก แนะนำ อร่อยทั้งคาวและไส้หวานนะคะ ต้องไปลองกันเด้อ
สุดๆ